สับปะรดหน่อยสิ สับปะรด นี่แหละน้ำสับปะรดสีม่วงๆแล้วก็น้ำองุ่นแล้วล่ะ <laughs> ดื่มน้ำหน่อยกึบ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 ทำไมเสียง ดื่มน้ำมันเป็นอย่างนั้นน่ะแม่ เอ้าแม่ก็ไม่รู้ <laughs> แล้วพ่อ ดื่มอะไรอยู่น่ะ พอดีพ่อดื่มนมหมดแล้วพ่อขอนมเพิ่มได้ไหม ได้อะเอาไป ขอบใจนะแม่ แค่นี้แหละถ้าเอาไปแช่ช่องฟรีซคงเป็นไอติมเกล็ดน้ำแข็งแน่ กึบกึบ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรเหรอคะ หนูชื่อน้องแฮมเบอร์เกอร์ค่ะสวัสดีนะคะพี่สับปะรดแล้วน้องชื่อรู้จักพี่ชื่อพี่ได้ยังไงคะ หนูคิดว่าชื่อพี่เป็นสับปะรดนะคะ เอ๊ะพี่นิชา แฮมเบอร์เกอร์เนี้ยกินได้หรือเปล่าอ่ะมันเป็นแฮมเบอร์เกอร์อ่ะ เอ้ยน้องแฮมเบอร์เกอร์มันไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์ของกินมันเป็นแฮมเบอร์เกอร์ตุ๊กตา มันกินไม่ได้นะน้องนึกอะไรก็เป็นของกินหมดอะทีก้าแล้วสับปะรดของพี่นิชากินได้ไหม ไม่ได้น้องมันกินไม่ได้มันเป็นตุ๊กตาเนี่ย เฮ้ยทีก้าไม่รู้เรื่องอะไรเลย หนูอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงอะค่ะพี่นิชาอุ้ย อุ้ย อ๋อน้อง หนูอยากกินอีกแล้วเฮ้ยพ่อก็อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงนะพ่อยังไม่ได้กินเลยวันนี้เนี่ยโอ้ เมื่อวันพ่อก็ยังไม่ได้กินเลยนะลูกๆเดี๋ยวพ่อว่าพ่อลองไปซื้อก่อนแล้ว ปิวปิวปิว พ่อเป็นอะไรเนี่ยวิ่งจุดจุดจุดจวดเลยเนี่ย ลูกสาวบอกว่าที่นี่น่ะมีมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงขาย นั้นไปถามลุงคนนั้นดีกว่า สวัสดีครับคุณลุง สวัสดีจ้ะ จะซื้ออะไรเหรอจ๊ะ สังขยาหรือเปล่าเปล่าครับเปล่าครับ ผมอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงครับ โอ้หมดแล้วจ้าช่วงนี้ขายดีหน่อย โอ้โหเหรอครับ คุณลุงครับแล้วแถวนี้มีที่ไหนขายไหมครับ มีตลาดนัดใกล้ๆอยู่แถวๆนี้จ้ะตลาดสดบ้านเพียจ้ะ โอ้ครับครับครับ คุณขับไปผิดทางหรือเปล่าครับ โอ้ใช่ครับใช่ครับเฮ้ยคนนี้เป็นอะไร
ดีจังเลย วันนี้น่ะน่าจะมีมะม่วงขายแล้วแหละ สวัสดีครับนี่ใช่ตลาดสดบ้านพี่หรือเปล่าครับ ใช่ครับใช่ครับจะมาซื้ออะไรเหรอครับ ผมจะมาซื้อ mango นะครับ mango มะม่วงใช่ไหมครับใช่ครับครับครับ เชิญไปแถวตรงนี้ได้เลยนะครับมาตามผมนะครับได้ครับ
เออพ่อมีคนหนีเขาดีกว่า
โอเคลูกเราไม่ได้เป็นโจรนะลูก โอ้ตลาดสดบ้านเพของเยอะดีนะครับ แน่นอนครับผม อยากได้ผลนะเอ้ย เอ้ยครับครับ อยากได้ผลไม้อะไร เชิญเลือกได้ตามสบายเลยนะครับผม จริงนะครับ ไหนฝั่งไหนเป็นมะม่วงนี่ฝั่งนี้น่าจะเป็นผักนะ โอ้เจอมะม่วงแล้ว มีอีกลูกไหมครับ <laughs> อันนี้คือลูกสุดท้ายแล้วนะครับ เอาหรอกครับ ช่วงนี้ขายดีมากครับมะม่วง อย่างน้อยก็ยังดีหน่อยนะ ยังดีกว่าไม่มีมะม่วงเลย แล้วตลาดมีข้าวเหนียวขายไหมครับ อ๋อมีครับมีครับ เชิญด้านในเลยนะครับ เอาตาลุงตาลุงครับรับลูกค้ามาหน่อยสิครับ ว่าไงจ้าตาหลานตาหลาน เดี๋ยวลูกค้าจะเข้าไปนะครับตาลุงตาลุง ได้เลยจ้าตาหลานตาหลาน
นี่เธอทำไมเขาต้องตะโกนคุยกันด้วยล่ะฉันก็ไม่รู้ว่าเขาต้องตะโกนคุยกันทำไมนะ
เชิญมาทางนี้เลยนะครับคุณผู้ชายขอบคุณนะครับที่ชวนผม โอ้สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมบริการรับใช้บ้างครับ ว่าแต่ ว่าข้าวเหนียวอยู่ตรงไหนหรอครับ โอ้โห ข้าวเหนียวหรอครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับคุณจะเอาไปกี่ถุงล่ะครับ1 ถุงก็พอครับ นี่จะข้าวเหนียวข้าวเหนียวเดี๋ยวอดรีบเร็ว ดีมาก เหลือถุงสุดท้ายด้วยเดี๋ยวช้าไป เกือบอดได้แล้วเนี่ยแล้วมัวแต่ช้ากันเนี่ย เดี๋ยวผมเอาตามนี้นะครับ ได้ครับ คิดเงินนะครับ ใส่วางข้าวเหนียวก่อนปิ้วปิ้วปิ้ว ใส่มะม่วงไปด้วยปิ้ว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  รับตะกร้าไหมครับ ได้ครับ นี่ครับเงินครับ โอเคครับกลับบ้านได้เลยนะครับ ครับครับครับ กระโดดข้ามโต๊ะเลย แม่ลูกจ๊ะพ่อกลับมาแล้วพ่อซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมาแล้วนะ <gasps> จริงเหรอพ่อไหนดูหน่อยสิ นี่เดี๋ยวพ่อ ฝากแม่ไว้ตรงนี้ก่อนนะเอ้ยไม่ใช่ฝาก ข้าวเหนียวมะม่วงไว้ตรงนี้ก่อนนะแล้วพ่อจะไปเข้าห้องน้ำสักพัก โอเคพ่อ แม่อย่าลืมปอกใส่พ่อด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่ปอกใส่จานให้ด้วยนะมะม่วงเนี่ย ได้พ่อ เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่าปวดปัสสาวะเหลือเกิน เดี๋ยวเอามะม่วงปอกใส่จัง แล้วก็เอาใส่ข้าวเหนียวมาด้วยแหม ง่ายๆสับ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  แค่นี้ เอามาใส่ ได้ข้าวเหนียวแล้ว เอาข้าวมาใส่ด้วยปิ้ง ทันด้านพี่เล่นของเล่นต่อดีกว่า เอ้ยนั่นอะไรอ่ะข้าวเหนียวมะม่วงหรือเปล่า สงสัยแม่จะทำให้เรากินแน่เลยแม่คะขอบคุณนะคะเย้ ว้าวได้ข้าวเหนียวมะม่วงแล้วดีจังเลย พ่อซื้อมาให้ อร่อยจังเลย ลูกนั่นข้าวเหนียวมะม่วงของพ่อนะลูก อ้าวเหรอคะแต่หนูกินไปแล้วอ่ะมันอยู่ในท้องหมดแล้ว <laughs> ปัสสาวะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวเหนียวมะม่วงดีกว่า อ้าว พ่อเอ้ยแม่ข้าวเหนียวมะม่วงของพ่อล่ะ ที่กล้ากินหมดแล้วอะพ่อ จริงเหรอแม่ใช่แล้วพ่อ ที่กาลูกพ่อ พ่อไม่ได้กินอีกแล้วเหรอทีกา เฮ้ยวุ่นวายอีกแล้ว นั้นก็บ๊ายบายนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อดกินอีกแล้วคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ ทีก้าคนเดียว